ดราม่าลูป คุณเคยรู้สึกไหม ว่าแค่คิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่ในหัววนไปวนมา เหมือนออกจากลูปไม่ได้ เขาทำแบบนี้ทำไม เราผิดเหรอ เราดีพอหรือเปล่า แต่รู้ไหมคะ ความคิดพวกนี้ ไม่ใช่แค่ความคิด มันคือ ความรู้สึกเก่า จากจิตใต้สำนึก ที่แอบปลอมตัวเป็นความคิด แล้วดึงจิตสำนึกของเราเข้าไปติดลูป เกิดจาก อารมณ์เดิมที่ไม่ได้รับการเยียวยา เช่นความกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ หรือความรู้สึกผิด พอมีเหตุการณ์มากระตุ้น อารมณ์เก่าเหล่านี้ก็โผล่ขึ้นมา แล้วดึงเราเข้าไปเล่นบทเดิมอีกครั้ง ถ้าอยากออกจากลูปนี้ ให้คุณรู้ทัน แล้วยอมรับความรู้สึกที่แท้จริง ก่อนจะพยายามเปลี่ยนความคิด เพราะ บางทีความคิดในหัวเรา อาจไม่ใช่ของเราเลยด้วยซ้ำค่ะ แล้วตอนหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่า จะรู้ทัน ดราม่าลูปได้อย่างไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ